สวัสดีครับพบกับ Paxtinum CardGame ครับวันนี้เราจะมารีวิว deck 6ประจันบานหรือว่า6ประจันบาน ก็6ประจันบานแหละนะครับผม deck บางระจันนะครับผมวันนี้จะมาดูว่า deck ใส่อะไรบ้างนะครับตอนนี้ โอลิวันครับก็เป็นนายจันหนวดเขี้ยวนะครับนี่ความสามารถจะมีลูกฮึดนะครับผมแล้วก็พลังตรงนี้จะ ถ้าอยู่ในสถานะสาหัสจะบวก1นะครับผมแล้วก็ ใบนี้ถูกเปลี่ยนเขาคูณไม่ได้แล้วก็ถ้าเกิดใบนี้ถูกทำลายนะครับผมจะเอาใบนี้เข้า deck กลับแล้วก็สับนะครับผมแต่ว่าต้องมีค่ายบางระจันถึงจะติดเทคนี้นะครับผมใส่ใบหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวตีของประจำ deck นี้นะครับผมนายทองหมิ่นขวานข้างนะครับผม ก็คือเมื่อเอาใบนี้โจมตีจะบวก2นะครับจะเหมือนกับพัฒนารายร่างเก่าเลยนะครับใส่ไป4ใบนะครับผม ก็เทคต่อเนื่องนะครับผมถ้าเราไม่ได้ควบคุมค่ายบางระจันตัวนี้จะตีเข้ารายการไม่ได้นะครับผม ก็คือต้องมีค่ายบางระจันครับใส่ไป4ใบ ต่อไปนะครับผมเป็น นายอินสไนเปอร์นะครับผมใส่ไป4ใบนะครับผม ความสามารถใบนี้ก็คือใบนี้สามารถมีเตะไข่นะครับผม แล้วก็ถ้าใบนี้เตะไข่เสร็จปุ๊บก็คือจะถูกทำลายทันทีนะครับผมแล้วก็พลังจะบวก2นะครับผม
พี่เด มาคุยกันดิ
ใบนี้ก็ถือว่าเป็นใบเตะไข่ที่ดีเลยนะครับผม
ไม่ไหวแล้ว
หรือว่าจะทำลายอวตารฝ่ายเราก็ได้นะครับผมเลือกเอามาเลยนะครับ ใบนี้นะฮะ แต่ใบนี้ส่วนใหญ่เจอคนใส่ในสายเวทด้วยนะครับแต่สีที่สายเวทมันโดนแบนแล้วนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเป็นนี่นะครับผม
นั่นพี่ตีเขาได้ตีเขาได้
เมืองช่างใหญ่นะครับผมใบนี้นะครับเอาไว้ search ค่ายบางระจันนะครับผมเราสามารถจุตินะครับผมแล้วก็ทิ้งมือของเรา2ใบนะครับผมจะ เอานะครับผมคอนตักสิ่งก่อสร้างค่ายบางระจันมาแปะบนสนามได้นะครับผมก็เลยไม่ต้องเสียเวลานะครับผมในการหาค่ายนะครับผมก็จะมีใบนี้มา search
ไปสุดท้ายของมือ
โอเค ต่อไปครับใบนี้4ใบนะครับผมพันเรือผู้พิทักษ์ไร้พ่ายนะครับผม เทคมีโล่มนุษย์นะครับผมแล้วก็เทคต่อเนื่องนะครับผมพลังจะบวก2เชิงฝั่งตรงข้ามนะครับเหมือนกับกาเว่นเลยนะครับผมแต่ว่ากาเว่นพลังจะบวกเยอะกว่านะครับผม แล้วก็ต่อเนื่องถ้าเราควบคุมค่ายบางระจันในเทคบ็อกนะครับผม ถ้าเกิด อวตารตัวอื่นนะครับผมจะโดนถูกทำลายนะครับที่เป็นเทคบ็อกของค่ายบางระจันนะครับสามารถทำลายใบนี้แทนการถูกทำลายได้นะครับผมก็ถือว่าเป็นใบการตายได้ดีพอสมควรเลยนะครับผม ต่อไป2ใบนะครับเป็น
จบดิ
บุญช่วยควายรักชาตินะครับผมใส่ไป2ใบนะครับผม เราสามารถเธอครั้งสั่งใช้นะครับเอาใบนี้ไปสวมใส่ให้อวตารของเรานะครับที่เป็น อะไรก็ได้นะครับผมพลังมันจะบวก1ครับผมแล้วก็ถ้าเกิดคุมค่ายบางระจันนะครับผมใบนี้จะบวก2แทนการบวก1ครับก็ถือว่าเอาไปปั๊มพลังแล้วก็ตีได้นะครับผมขี่ควายครับขี่ควาย แล้วก็อาจารย์ธรรมโชติอันนี้แล้วแต่คนจะเลือกใช้นะครับผม แต่ไม่ใส่ก็ได้ครับผมอันนี้ผมใส่ไปเพราะว่า ถ้าเกิดคอนตักค่ายบางระจันของเราจะถูกทำลายนะครับผมเราจะสามารถส่งพระลงไปนะครับผมเพื่อคุ้มครองค่ายบางระจันนะครับผม โอเคนี้นะครับใส่ไป1ใบ แล้วก็ ใบนี้นะครับผม <laughs> ต้องมีนะครับผมในช่วงนี้นะครับผม พระนารายณ์เทพผู้พิทักษ์นะครับความสามารถลงรุติไข่นะครับถ้าใบนี้จะถูกทำลาย นะครับผมพลังจะเหลือ4แทนครับผมแล้วก็ไม่ถูกทำลายจากครั้งหนึ่งนะครับผม ใบนี้ใส่ไป1ใบนะครับผม stack มันใหญ่นะครับมันเป็นสีแดงด้วย แล้วก็
จบตอนนี้ไป
จอมหักกระดูกครับผมใส่ไป1ใบนะครับผมความสามารถมีโล่มนุษย์แล้วก็ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามตีมาจะบวกพลังเท่าไหร่ก็ตามนะครับมันจะปรับให้เหลือ base นะครับผม base ชน base ใบนี้ก็เอาไปยืนพวกไอ้พวกปั๊มพลังเยอะๆนะครับตัวเล็กๆแต่ปั๊มพลังเยอะ
จะสับการ
อีกอย่างมันมีโล่มนุษย์ด้วยนะครับผม
สับกองแล้วก็
ก็คือดีด้วย
ปิดเอา
นี่ก็งงแงใส่เอาไปเตะไข่นะครับผมคู่กับอินสไนเปอร์ แล้วก็เอาไปจั่ว2นะครับ ส่วน gem ใบนี้ผมหาไม่เจอนะครับก็เลยใส่ไปแค่3ใบใส่ต้องใส่4เลยครับผมโจอี้ต้องบนขาหักนะครับผม
โชว์แอนดิว
ถ้าถูกทิ้งเป็นค่าคอร์สเพื่อได้ gem ไอ้พวกอวตารสีแดงนะครับพลังจะบวก1ให้ตัวที่เรียกนะครับผม
เลือกบริเวณการ์ดหนึ่งใบ
ใส่ของผมใส่ไป3ใบหาไม่เจอ
ทุ กคนเลย
ใส่สีนะครับผมใส่สี แล้วก็ลูกคนรวยครับ
เอ้ยวางแต่
พลังใบนี้จะเพิ่มตามจำนวนการ์ดบนมือของอีกฝ่ายใบละ1ครับผมเอาไว้ตอนที่ไม่มีเลยลงวันนี้ก็ได้ครับแต่หลักๆเอาไปทิ้ง gem นะครับผมทิ้ง4 gem ก็คนรวย4 gem เหมือนกันครับคนรวยแล้วก็ลูกคนรวยใส่เหมือนกันเลย คนรวยก็เอาไว้จังหวะที่จะปิดครับเอาไว้ยืน แต่ตัวมันจะเล็กนิดนึงนะครับผม
ถ้ามันอยู่ถ้ามันกด
แล้วก็ Construct นะครับเป็นค่ายบางระจัน2ใบเลย นะครับผม
ใช่
ค่ายบางระจันเนี่ยจะเป็นการ์ด key หลักของ deck นี้เลยนะครับผมความสามารถก็จะบอกว่า
แต่เรา เอาลงพร้อมกัน
ถ้ามันนี้อยู่บน construct zone นะครับอวตารที่มีค่ายบางระจันอยู่ใน text box ทุกตัวมันจะบวก1นะครับผมแล้วก็ได้โล่มนุษย์แล้วก็สามัคคีด้วยก็คือสามัคคีคือพลังนะครับผม
เลือกมาเลย
ร่วมกันกันบ้านร่วมกันตีเพื่อบ้านเมืองของเรานะครับผม แต่ว่าค่ายตัวนี้พังก็คือ <laughs> ส่งอวตารเราทุกใบลงนรกเลยนะครับนี่คือข้อเสียเลย ก็ต้องปกป้องค่ายดีนะครับผม
อันนี้ออนแตก
ต่อไปเป็น magic นะครับนี่ ผู้นำของเราวีรชนนะครับผม ก็สี gem ครับน้องเป็น magic สุดแข็งแกร่งสีแดงนะครับผม
ใช่
ที่การ์ดบนมือ2ใบนะครับผมเลือกอวตารที่มีค่าบางระจันอยู่ใน text box จาก deck ขึ้นมือก็คือ search เลย search การ์ดบางระจันนะครับขึ้นมือนะครับใส่ไปใบหนึ่ง ความกล้าหาญใส่ไป1ใบนะครับผมเอาไว้ปั๊มพลังตีนะครับผม ส่วนบางตัวตัวไหนจะถูกทำลายแทนการถูกทำลายก็จะบวกพลังถาวรนะครับ4นะครับผม ก็ดีเหมือนกันตัวนี้
ทั้งหมดไปดูเมื่อไหร่
เปิดหน้าต่างครับใบ clear board ใส่ไป2ใบนะครับผมริมวอล สามัญนะครับคนเจริญ2ใบนะครับตัว2เรียกมาสำหรับพวกจนใส่ไป2ใบนะครับเอาไว้ search นะครับผม search gem กับ search ตัวคอนไม่เกิน5ไม่ใช่ only one นะครับผม แยก magic นะครับ ช่างมาแล้วมัน3 gem ด้วยมันดีมากนะครับมันบอกว่าเมื่อ construct ของเราจะถูกทำลาย construct ใบนั้นจะไม่ถูกทำลายนะครับผมปาไปกันค่ายนั่นเองนะครับผม <laughs> ก็ลิกกี้นักปลอมแปลงนะครับผมเอาไว้เกม control พวกตัวใหญ่ๆมาสู้ตัวเราเวลาช่วงเสียเปรียบนะครับ ใส่ไปนะครับผมเอาไว้ขโมยฝั่งตรงข้ามนั่นเอง หลักๆใส่จักร้าได้แล้วแต่ความชอบนะครับผมผมใส่ลิกกี้ดีกว่า นะครับ
โอ้โห
ไปเลยมอนตี้ใส่1หรือ2ใบก็ได้แล้วแต่ความชอบนะครับผมเอาไว้ลบพลังฝั่งตรงข้ามนะครับ ชาวปัญญาลิงไว้ใบเทคนะครับยุคนี้ติดไว้สักใบหนึ่งนะครับผม เพราะว่าความสามารถยุคนี้มันค่อนข้างที่จะป่าเถื่อนนิดนึงนะครับ meta คุดเยอะมากนะครับผมถึงจะสู้เขาไม่ได้ก็เถอะแต่ติดไว้ใบหนึ่งกำลังดีครับ ชายจากอนาคตใส่ใบเดียวครับผมเพราะว่าอยากให้มีครั้งที่สอง ได้ใช้งานมากกว่า กับชายจากอนาคตนะครับผม
อยู่
ใส่3ใบก็ได้แต่ผมว่ามันอาจจะรกนิดนึงนะครับผมเอาไว้ขัดในช่วงที่เราเสียเปรียบ นะครับผม ใส่เป็นอุบัติเหตุ1ใบไว้ขัดชาวบ้านชาวเมืองครับเวลาลงตัวเบิ่มๆมา ก็น้ำซุปชาบูเอาไว้ปั๊มพลังนะครับเผื่อไว้เคลียร์ตัวใหญ่ๆครับผมคอนตักยาแก้น้ำดำใส่ไปทำไมนะครับผมเพราะ
คือถ้า แคสในนี้ตามสปีดแต่เอาอันนี้มาใช้
deck นี้เราใส่หมู่บ้านเห็ดด้วยนะครับผม เพราะว่า deck นี้ค่อนข้างที่จะสู้ยากเลย meta นี้เผื่อมีตัวใหญ่ๆปรับให้มันเหลือแค่ base แล้วก็เหลือครึ่งหนึ่งไปก็พอนะครับผม แล้วก็ใส่ยาแก้น้ำดำเพื่อทำให้ ตัวที่โดนปรับพลังให้เหลือ base power
พี่เดใช้ไปส่ง
นะครับผมเพราะว่ายาแก้น้ำดำมันบอกว่าใบนี้ที่สวมใส่มันจะไม่รับความสามารถในการลด power นะครับผม คือมาใส่กันตัวเองนั่นเอง
พี่ส่งให้ก็ได้
นะครับผม แล้วก็
ข้างใน
สุดท้ายเลย
ก็ไปทางเดียวกันเอง
ปลอกคอซื่อสัตย์
พี่เดไป
เอาไว้กันขโมยครับเพราะว่าเรามีอวตารตัวใหญ่อย่าง
ร้านไปเลย
จอมหักกระดูกแล้วก็พันนารายณ์
ร้านหน้าร้านพี่กิฟ
นะครับผมปลอกคอซื่อสัตย์ซีเจม
ไปบ้านกลับบ้าน
ใส่ไว้กันเกมขโมยนะครับผม โอเคหลักๆก็ประมาณนี้ครับรายการก็มีไม่มากครับผม
ไอ้
ตาม step ก็คือรายการจั่ว2ใบนะครับผม ก็พี่โดมมาเก็บ gem อูดเก็บเวทแล้วก็มิมี่ deck หลักๆ deck บางระจันก็ประมาณนี้ครับจัดพื้นฐานช่วงนี้ก็อาจจะเล่นลำบากนิดนึงนะครับเพราะต้องรอของใหม่ บล็อกหน้าเลยนะครับผมบล็อกใหม่จะมาประมาณกลางเดือนหน้านะครับผม สำหรับ deck บางระจันก็ประมาณนี้ครับใครมีไอเดียอะไรดีๆแนะนำกันได้นะครับผมในช่องคอมเมนต์นะครับ
อัน นี้ตามสปีด
สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
ในนี้ตามสปีดแล้วก็หมายใช้